ต้มเปื่อยๆ อืม สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้ามื้อนี้พ้อกับช่องสาวปลาพากินจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวปลาสิพามากินต้มอึ่งพี่พี่น้อง ต้มอึ่งแม่ไข่แม่จ้ะเบิ่ง คักๆบ่เว้าหลายจ้ะ อยากล่ะ น้ำลายแตกจ้ะพี่น้องจ๋า กองเขากองบักใหญ่จ้ะพี่น้อง เอาไปกินกันเลยจ้ะมาพร้อมกับ แจ่วจ้ะเบิ่งโชว์แจ่วสักหน่อย นะจ๊ะ <laughs> อันนี้น้ำต้มมันน่าจะพี่น้องอืมสดน้ำรองคอก่อน เบิ่ง เอาตัวนี้ตัวได้กับไข่เบิดจ้ะพี่น้อง ต้มไปเปื่อยๆ อืม พ่อแม่ มันขนาดพี่น้อง อืม น้องกับ อืม กำจอง สาวปลาต้อง กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเพิ่นบ่กินอึ่งเนาะจ้ะ ผู้ใดบ่กินก็ กดไลค์ให้สักวันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าจังเดือนผ่านเนาะจ้ะ <laughs> ตัวที่สองจ้ะ เออ ยั่วๆจ้ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องผู้ใดสิกินนำ ฮ้อนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม อืม เสียงฝนตกรบกวนนะจักหน่อยเลยจ้ะ อืม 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 เปื่อยดีขนาดพี่น้อง อืมฟังเสียง ยำดูกมัน เสียงอีหยัง เบิ่งให้เบิ่งตัวนี้จ้ะ อ้าย พี่น้องจ๋า มันยั่วมากจ้ะมันยั่วมากเลย อืม เลิศหลายพี่น้อง อืม ใส่มั้ง ให้ยินเสียงฝนตกว่ะพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกแห้งค่ะขนาดจังว่าอึ่งออก จ้ะ อืม โอ้ สดน้ำร้อนๆรองคอดีปานหยังพี่น้อง อืม ตอนนี้พุ่งจนแตก โอ้ไข่เริ่มเสียนั่นละ อืม มันบ่แซ่บปานใดหรอก ถ้าเป็นไข่แบบมันบ่แซ่บพี่น้อง อ๋อ ไข่มันเป็นสิว่าจั่งใดอะ นี่ๆๆถ้าเป็นไข่จั่งซี้มัน บ่ค่อยแซ่บปานใด เอาตัวใหม่จ้ะ อืมแบบ น้องสาวปลาเน้นแต่กินแต่ไข่ <laughs> ไข่อีหลีมีตั้งแต่ อืม แล้วไข่ไข่มา อืม อืม เสียงรถรบกวนแหน่เด้อจ้ะ อืม ลุยหาเหนียวเลยจ้ะพี่น้อง อืม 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 เด็ด ผักแซ่บๆ ผู้ใดบ่เคยกินก็ไปลองเบิ่งจ้ะ ติดใจ ตัวน้อยๆนี่เบิ่งไข่บ่ ป๊าดตัวน้อยๆก็ไข่พี่น้อง มันคือเขียวแท้ <laughs> มันเนี่ย ตัวน้อยๆก็ไข่ อืม อ่ะเอาแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ลูกมันจะไปเล่มต่อ เนาะจ้ะ พอละ ตรงไหนกับฝากพ่อแม่พี่น้องสู่ขุนสุขคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินได้จ้ะพี่น้องจ้าห่างหายไปโดนค่ะอย่าเพิ่งลืมกันนะจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนนะจ้ากราบสวัสดีค่ะ